สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราขับสบายและก็ประหยัดน้ำมันมาก ๆ เพราะว่าติดแก๊ส CNG จากโรงงานมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ รถ Benz e200 ngt เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2009 ค่ะ เป็นรุ่น elegance นะคะ W211 เกียร์ออโต้นะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 459,000 บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติดีจะได้เต็มนะคะ ส่งเดือนละแค่ 9,000 บาท ขอคนซื้อเงินเดือน 18,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถสภาพสวยๆนะคะ รถเบนซ์เอาไว้ใช้งาน ขับและรวยต้องเป็นคันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้ และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยหรูหราขับและรวยนะคะคันนี้สภาพดีมากๆเลยค่ะ รถ Benz e200 ngt นะคะ W211 เกียร์ออโต้ปี 2009 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 459,000 บาทเท่านั้นค่ะ ฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ เป็นรุ่น elegance ค่ะ ภายในค่ะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีเทานะคะ ปรับไฟฟ้ามี memory 3 จุดนะคะ ระบบ central lock กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction ค่ะ ลายไม้รอบคันเลยค่ะ ไมล์แท้ 200,000 กิโลนะคะ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD นะคะ ม่านไฟฟ้าหลังนะคะ ขับดีมากๆเลยนะคะ ใครได้รถคันนี้ไปคุ้มค่าสุดๆเลยค่ะ เจ้าของเก่าดูแลรักษารถมาดีมากๆเลยนะคะ หายากค่ะสภาพนี้ หาไม่ค่อยได้นะคะ มีม่านด้วยค่ะด้านข้าง มีแอร์ตอนหลังเย็นทั่วถึงนะคะ หรูหราสุดๆเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งติดแก๊สจากโรงงานด้วยนะคะ ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ สภาพดีสุดๆเลยค่ะ แก๊สใช้การได้นะคะ รถทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะคะคันนี้ ทะเบียนก็สวยนะคะ 7717 ค่ะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ สวยหรูหรา ขับดีกว้างนั่งสบาย แอร์เย็นบอดี้สวย ไม่มีอุบัติเหตุนะคะ รับประกันให้เลยค่ะ คุ้มค่าน่าใช้ค่ะ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1,800 ซีซีค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ มาทดลองขับดูได้นะคะ รถดีมากๆค่ะคันนี้ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ